She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have.
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่า กับ WildRift นะจ๊ะ ลอง test ที่ผมก็จะมีลีซิน อาคาริ เวนเซตแล้วก็ผมรัก ฝั่งตรงข้ามจะเป็นมิดฟอร์จูน จาแวนโฟ เซราฟีน มอร์ไฟ แล้วก็ยาโอ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย มาเกมเราเริ่มแล้ว เหมือนเกมนี้จะให้ผมไป sup นะ ไม่ sup หรอก จะ sup แบบไหนอะออก damage เลย ไปเลยดีกว่า go go go
前向きに行きましょう。
วอร์ดตรงนี้แล้วกัน ปั๊บ กลางบวกแล้ว เฮ้ย โดนแน่นอน ปั๊บ หนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดน ใช่ อัดลองอัดดู โอ้เกือบตายนะจ๊บ ไม่รู้ว่าซับจริงป่ะไม่รู้ ไปลาคีเขาเฉยเลย เอาหมดเลย ตุ้ม นี่ ไม่ซับหรอก เล่นเมจเหมือนกันนี่แหละ ใจเย็นใจเย็น เหมือนรีบอะครับ ไม่รีบสิ ปาโล่ให้เพื่อนก่อน ลาคลิปไปเพื่อน ออกสิครับ ออกสิครับ นั่นไง สู้เขา เออ กลาง ข้างบน ผมใจกล้ามาก ปักบอร์ดอย่างนี้เลย ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราก็ต่อไป ตีต่อไป ปั๊บ โอ้โหตรงกลาง มันมาอันตรายตรงที่มันมีซับตัวนี้แหละ โอ้โห แตกแปะ เจ็บนะเนี่ย โอ้โหโหโห ปื๊ด ตุ้ม อ้าว ไม่อยู่ สวยงามสิ เหมือนรังแกฮะ ล้านหมดเลย จะโดนด่าไหมเนาะ สวยงาม เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนเนาะ ออกของกัน ไม่เอา ขี้เกียจละ เปลี่ยนใจ ร้านเองหมดเลย ตรงกลางเอาเล่นกันแล้ว กิ้งกือไฟ มาแล้ว เฮ้ย อ้าว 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 สวัสดีครับ อย่างนี้ เดี๋ยว ขอกลับบ้านแป๊บ วิ่งไปเลยฮะ เดี๋ยวเลิกกะลีไป รีน้อยช่างมัน ชาเอ อยู่โคตรเยอะ มันน่าจะดึงขาให้ป้อมยิงเหลือเกิน เอานะครับ ตุ้ม ไม่ตาย เปล่า ไม่โดน เอาไป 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 สวยงามเซต ขออันนึงสิ thank you go เราต้องตีนี่นะฮะ ไปเซตไปเลยเพื่อน ผมว่าผมไม่รอดแล้วแหละว่ะ <laughs> จะไปปากวอร์ด เอาเวนสู้เขาเวน อากาลิสวยงาม รีซินว่าไงฮะรีซินรีซินเรียบร้อยเซต ได้ไหมเพื่อนเอ้ยเกือบ รอดเกือบรอด รู้สึกว่า ตรงมังกรจะ ฮึกเหิมเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะจ๊ะ ก่อนอื่นหิวคลิป ทดลองเผื่อโดน ถ้าโดนก็เท่ ไม่โดนก็ไม่โดน มาทางนี้มากับเราดีกว่ามังกร น่ารัก ไม่ตายเว้ย เอ้า <laughs> ตายก็ได้โธ่ <laughs> ไหนเรามาอัปเดตไอเทมกันดีกว่า การเงินทีมเราได้อยู่ ถ้าตีมังกรก็แหลมเลย แต่ยังไม่ตี เหมือนจะรอเต่าหมดนะจ๊ะ ไม่ใช่กินเต่านะ บัฟเต่า โอเค สวยงามอยู่นะ เอ้ย โอ้ อุ้ย สวยงาม ไปเลยเพื่อน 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 เข้าเลย เข้าเลย สวย เป็นการบีบนะครับ ถ้าเกิดเขาโดนเรา ก็ได้ หรือเขาจะให้เพื่อนเราโดนแทนก็ได้ แต่เขาเลือกให้เพื่อนเราโดนนะครับ เฮ้ยจึ๊บ <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย <laughs> เออ สวยเซ็ตสวยเพื่อน มาตีไปแล้ว มาตีไปแล้ว เอาเลยเพื่อนเอาเลย อุ้ยนิดเดียว เวนแบบฟาร์มสบายสนุกเลย ไม่รู้ support ภาษาอะไรไม่ไปอยู่กับ carry เลย เอาก่อนแล้วกัน ทางนู้นก็คึกคักคึกคักคึกคักกันไม่น้อยเลยนะจ๊ะ เฮ้ยจ้ะ โอ้ย ไม่ตาย ตายไหมฮะ ฮะ ฮะ เอา <laughs> ปะโถย ไอ้รถถัง ยังจะยิงมาได้ ไม่เป็นไรเอาใหม่เว้ย ข้างบนข้างบนว่าไง แชะ แชะโดนขังแน่เลย แชะหนักไง ถ้ามีอันติก็สู้ได้ แต่ให้มีก็ตัวใครตัวมัน
มีแต่งานใหญ่ไม่มีงานน้อง อาทิตย์ที่แล้วน่ะน้องยังไม่มามีแต่งานน้อง อาทิตย์นี้มีแต่3 ถึง 6 ตัวเบ้อเริ่ม
ไปกันต่อนะจ้าพวกเรา อยู่เฟรมก็ตกเกิดอะไรขึ้น ไปตีไปแพะ ตีเข้าไปแพะแพะแพะ ลงทุน flicker เลยเหรอ ใจร้ายใจดำจังเลย ใจจืดใจดำ ตรงไหนแล้วเนี่ย เราจะไปตรงไหนแล้วเนี่ยทีนี้ ตรงวนกระบวก ได้นึกออกแล้ว อ้าวขังแล้วเหรอ เฮ้ยจึ๊บอ้าว จึ๊บอ้าวโห เละ อ้าวอ้าวออกมาสวยโอเคโอเค มีซีนต้องเอาแล้วล่ะเพื่อน มังกรลมนะจ๊ะวิ่งเร็ว ปั๊บ อ้าวจำผิดตัว ดูดเลือดดูดเลือด เซ็ต โอ้อากาลิ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย16อ่ะ สุดยอดปะล่ะ ทักทายระยะไกล คลิปล้วนๆ ขอบคุณครับ อ้าว <laughs> เวนหายเลย พึ่ม โอ้โห โอ้โห ฮู้รอด โอ้โห สวยงาม สวยงามทุกคน ต้องรอสิเพื่อน <laughs> มาจ้า มาจ้าทุกคน มาจ้า กวดคีปให้หมด ถามมาเพื่อน เราตรงนี้ดีกว่า ให้ผมเถอะ แล้วก็วาร์ป ดักไว้ก่อน เกิดแล้ว เกิดแล้ว ลาดมังกรตัวสุดท้าย เกิดแล้ว อ้าว จาแวน จาแวน มาด้อมมองอะไรแถวนี้ล่ะครับ ตีเอลเดอร์แล้วเรียบร้อย อ้าวเพื่อนบวกต่อเหรอ โอ้ใจดำจังเลยอะ แมป เอ้า <laughs> อุ้ยอุ้ย แกทำฉันเหรอ เอ้ยเรียบร้อย <laughs> ไป The End เรียบร้อยครับผม Victory ฝากไปดีทุกคนนะครับ กดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้ไป โอเค ขอบคุณที่รับชมจนจบนะจ๊ะ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ